สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาหา Bitcoin นะครับ หา Bitcoin ด้วยเว็บ CryptoTab นะครับผม เป็นตอนนี้มี CryptoTab เป็น browser นะครับผม เป็นเว็บสำหรับขุด Bitcoin ครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เป็น cryptotab Browser เพื่อนๆที่โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผม เพื่อนๆที่โหลดเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เข้ามาตรง มุมขวามือครับผม ตรงนี้ครับ โอเคครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้ว ให้เรามา ตั้งเปิดตรงนี้นะครับ เปิดขุดตรงนี้ครับผม ตรงนี้ครับ แล้วแรงขุดจะเพิ่มขึ้นครับ ตรงนี้คือแรงขุดเรานะครับ ที่เราสามารถขุดได้ครับ เมนูก็จะดูด้านข้างนะครับ เอาไว้ดูจำนวน บิทคอยน์ครับผม เพื่อนๆสามารถเปิด browser นี้ทิ้งไว้ พร้อมกับดูหนังเล่นเกมอะไรก็ได้นะครับผม ก็ไม่ต้องเปิดมากก็ได้ครับ เปิดแค่ครึ่งหนึ่งก็ได้ครับผม การเปิดแบบนี้จะกินทรัพยากรของ CPU หน่อยนะครับ ก็เพื่อนๆก็เปิดปรับเอาตามที่ ทำให้คอมแหลกอะไรนะครับ ก็เปิดไปเรื่อยๆ แล้วจำนวนเงินของ BTC ก็จะเพิ่มขึ้นครับ เรามาดูการถอนนะครับผม ถ้าเราจะถอน ถ้าเราได้จำนวนที่จะถอนเราก็เข้ามาตรงเมนูครับ กดตรงนี้ครับ withdraw ครับผม ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรืออ่านผิดนะครับผม นี่ครับจำนวนขั้นต่ำครับผม จำนวนขั้นต่ำที่สามารถถอนได้ครับ 0.00001 ครับผม นี่ครับผมยังไม่ถึงนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจจะ มาขุดบิทคอยน์ด้วยกันก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Summer.